เธอก็ไปเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนเนี่ยให้กับคุณแม่ได้ฟังครับว่าเธอนั้นเนี่ยฝันร้ายโดนผีอำอยู่บ่อยๆแม่ก็เลยพาเธอครับไปที่วัดวัดหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นแต่ว่าตอนนั้นที่ไปเนี่ยหลวงตาท่านดันไม่อยู่พอดีครับแม่เนี่ยแล้วก็เธอจึงได้ไปเจอกับพระอีกรูปหนึ่งแทนหลวงพ่อท่านเนี่ยก็ฟังเรื่องราวแล้วก็หันมามองหน้าเธอด้วยสายตาที่มันนิ่งๆแล้วก็ถามว่าโยมไปเอาผมใครมามีคนเขาอยากได้ของของเขาคืน พอหลวงพ่อพูดแบบนั้นครับ ความทรงจำทุกอย่างมันหวนกลับคืนมา เธอนึกถึงผู้หญิงผมยาวที่มาเข้าฝันในช่วง2คืนแรกแล้วก็ในคืนแรกที่เธอไปต่อผมขึ้นมาได้ทันที ผู้หญิงผมยาวคนนั้นที่มานั่งทับอกและเขย่าตัวเธอ เหมือนต้องการอะไรเนี่ย ที่แท้ผู้หญิงคนนั้นคือต้องการเส้นผมคืน นาทีนั้นเนี่ยเธอรู้สึกกลัวแล้วก็ขนลุกไปทั้งตัวครับ เพราะเธอเนี่ยอยู่กับผีมาหลายเดือน